นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ ลอกพี่โด้ ด้านไหน เออร์ลิง ฮาลันด์เผย ศึกษาการเล่นจากคริสเตียโน่ โรนัลโด้ เออร์ลิง ฮาลันด์ระบุก่อนหน้านี้ตนชอบดูคลิปของคริสเตียโน่ โรนัลโด้เพื่อดูวิธีการเคลื่อนที่ในกรอบเขตโทษของอีกฝ่าย โดยบอกว่าโรนัลโด้ทำได้ยอดเยี่ยมในการเปลี่ยนสไตล์จากตัวริมเส้นมาเป็นกองหน้าเต็มตัว เออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เปิดเผยว่า สมัยก่อนตนมักจะดูคลิปการเล่นของคริสเตียโน่ โรนัลโด้เป็นแบบอย่างในการฝึกวิธีการเคลื่อนที่ในกรอบเขตโทษ ฮาลันด์คือหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดของวงการฟุตบอลในโลกปัจจุบัน หลังจากเขาสามารถทำประตูแบบเป็นกอบเป็นกำได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงประสบความสำเร็จอย่างมาก จนทำให้หลายคนเชื่อว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์ดังของโลกลูกหนังแบบเดียวกับคริสเตียโน่ โรนัลโด้และเมสซี่ที่เคยทำไว้ ดาวเตะชาวนอร์เวย์เผยว่า ผมจำได้ดีว่ามักจะดูเขาบน YouTube เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ในกรอบเขตโทษของเขาอยู่เสมอ เขามักจะขยับ 2 หรือ 3 จังหวะก่อนที่จะเข้าไปตรงพื้นที่ที่ว่างที่ต้องการ สถานการณ์แบบนั้นมันให้อารมณ์เหมือนว่าคุณดวลกับกองหลังแบบตัวต่อตัว การทำให้มันสมบูรณ์แบบเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ มันต้องวางท่าทางให้ดีอีกด้วย และถ้าหากคุณไม่ได้ลูกครอสที่สวยๆ แล้วก็ คุณก็จะไม่มีทางทำประตูจากลูกโขกได้ การเคลื่อนที่ของคริสเตียโน่รวมถึงการที่เขาสามารถพัฒนาการเล่นของตัวเองได้ มันน่าทึ่ง ถ้าคุณยังจำกันได้นะ เขากลายเป็นนักเตะประเภทกองหน้ามากกว่าเดิมกับการเล่นที่เรอัลมาดริดในปีแรกที่เขาอยู่กับเรอัลมาดริดหลังจากเคยเล่นในตำแหน่งอื่นกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันน่าทึ่งที่เขาทำแบบนั้นได้ วิธีการทำประตูของเขาก็น่าทึ่งมากๆ เช่นกัน การเคลื่อนที่เพียงเล็กน้อยในกรอบเขตโทษและสามารถหลอกล่อกองหลังได้ ถือเป็นสิ่งสำคัญ และนี่ก็เป็นคำกล่าวของฮาลันด์ที่บอกว่าพี่โดคือตัวอย่างที่เขาลอกเลียนแบบในการเคลื่อนที่เพื่อเข้าหาการทำประตูที่เก่งได้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง สงครามจิตวิทยา อย่ามาเล่นสงครามจิตวิทยา แฟนลิเวอร์พูลไม่เชื่อเป๊ปขาดก้าวแข่งดวลหงส์แดง แมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมเจอกับวิกฤตผู้เล่นได้รับบาดเจ็บก่อนเกมที่จะต้องรับมือลิเวอร์พูลที่สนามเอติฮัดสเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนนี้ แต่งานนี้แฟนบอลหงส์แดงเชื่อว่านี่เป็นเพียงสงครามจิตวิทยาของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเท่านั้น ทัพเรือใบสีฟ้าต้องพบกับข่าวร้ายในช่วงฟีฟ่าเดย์โดยผู้เล่นกำลังหลักของพวกเขา 9 รายโดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน โดยเริ่มจากเออร์ลิง ฮาลันด์ที่บาดเจ็บบริเวณข้อเท้าระหว่างเกมช่วยนอร์เวย์ดวลกับหมู่เกาะแฟโรในศึกยูโรปี 2024 รอบคัดเลือกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแพทย์ประจำทีมนอร์เวย์ยืนยันว่าฮาลันด์มีอาการข้อเท้าบิดซึ่งเป็นจุดเดิมที่เขาเคยมีปัญหาเจ็บแม้อาการค่อนข้างหนักแต่ยังไม่ชัวร์ว่านักเตะจะสามารถฟิตกลับมาช่วยแมนซิตี้ดวลกับหงส์แดงได้หรือไม่ ขณะที่จอห์นสโตนน่าจะพลาดการเล่นกับหงส์แดงส่วนเซร์คิโอ โกเมสและเควินเดอะบอยซึ่งยังไม่ได้เล่นในช่วงต้นฤดูกาลนี้ยังไม่ชัวร์สำหรับเอเดซอน นาธานาเก้ มาเตโอ โควาซิชและมาเตอุส นูเนสยังต้องลุ้นหลังพวกเขาถอนตัวจากการช่วยชาติบ้านเกิด ด้านโรดี้ได้รับบาดเจ็บตอนซ้อมกับสเปนแต่สามารถกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมชาติได้แล้วอย่างไรก็ตามสาวกดิคอปได้แสดงความเห็นว่ากวาร์ดิโอล่ากำลังเล่นสงครามจิตวิทยาโดยรายแรกโพสต์ว่าเป๊ปเล่นสงครามจิตวิทยานักเตะสำคัญเหล่านี้จะกลับมาฟิตก่อนเกมนี้ รายที่2ระบุว่ายกเว้นเดอะบอยทั้งหมดคงต้องพึ่งปาฏิหาริย์เพื่อที่จะฟิตตามด้วยรายที่3เขียนว่าเป๊ปทำแบบนี้ทุกครั้งนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ ตบท้ายด้วยรายที่4ว่าทุกครั้งก็เป็นแบบนี้เพราะหนึ่งในพวกเขาจะได้ลงตัวจริงหรืออยู่ในทีมพบกับพวกเรา และนี่ก็เป็นความคิดเห็นจากบรรดาแฟนหงส์แดงที่บอกว่างานนี้ป้าเป๊ปของเราเล่นสงครามจิตวิทยากับพวกเขาซะแล้ว ฟิตเปรี๊ยะเตะทีไม่เห็นเป็นไรไคล์ วอลเกอร์เผยวิธีช่วยให้ร่างกายฟิตตลอดเวลา ไคล์ วอลเกอร์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวขอบคุณเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ช่วยให้เขามีความตื่นตัวและพร้อมที่จะลงแข่งอยู่เสมอ ด้วยวิธีที่นำมาใช้ฟื้นฟูร่างกายไคล์ วอลเกอร์วัย 33 ปีลงเล่นไปแล้วถึง 21 นัดกับทั้งสโมสรและทีมชาติในฤดูกาลนี้ก่อนที่จะบินไปยังนอร์ทมาซิโดเนียเพื่อลงเตะอีกนัดแล้วกลับมารับใช้ต้นสังกัดเจอกับลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์หน้า ผมรู้สึกถึงความตื่นตัวและมีความพร้อมวอลเกอร์เผย แม้ว่าเราจะกลับจากนอร์ทมาซิโดเนียตอนเช้าวันอังคารแต่ด้วยการที่ผมมีผู้จัดการทีมที่ดีทำให้เราได้พักผ่อน2วันก่อนเกมสุดสัปดาห์ บางครั้งมันก็มีลาบ้างแต่ผมจะไม่เปลี่ยนงานตัวเอง วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยผมได้มากจริงๆผมเข้ายิมเพื่อสร้างกล้ามเนื้อและตอนนี้มันก็ยังเยี่ยมอยู่ สำหรับแมนซิตี้มีคิวเปิดบ้านรับมือลิเวอร์พูลในเกมเปิดหัวคู่วันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนและมีแนวโน้มที่วอลเกอร์จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง งานนี้ก็ดูกันว่าหากใครจะฟิตไม่ฟิตแต่คนนี้ฟิตเปรี๊ยะแน่นอน แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน